สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ในเดือนมิถุนายน 2565 ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงย้อนหลัง ให้เข้าไปดูที่ playlist ให้เข้าไปดูที่หน้าช่อง หมอดู YouTube ออนมณีจันทร์แล้วไปที่ playlist ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก เอ๋ขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วย ท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบละเอียด ดวงที่เป็นของตัวเองจริงๆ ดูดวงแบบละเอียด กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคม ตัดเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งราศีธนูกับลัคนาธนูค่ะ ก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิล กับไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ออราเคิลกับไพ่ทาโร่มันก็มีเป็นพันๆชุดนะคะ แล้วแต่ ออราเคิลก็คือไพ่ที่คิดค้นขึ้นใหม่ ไพ่ทาโร่ก็คือเป็นไพ่ที่ประยุกต์มาจากไพ่ยิปซีดั้งเดิม ก็ช่างวาดรูปหมอดูหรือว่าจิตรกรก็จะมีการออกแบบ วาดรูปไพ่ไปตามจินตนาการของตัวเอง ส่วนไพ่ออราเคิลก็เป็นไพ่ใหม่ที่ คนที่เป็นหมอดูเนี่ยแหละคิดค้นขึ้น ได้ไพ่สุริยะนมัสการ หนุมาน ตันตระ สุขภาพของคุณจะกลับมาแข็งแรง สิ่งไม่ดี เรื่อง ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์เนี่ย คุณจะสามารถใช้สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณเนี่ยคุณจะสามารถใช้ สติปัญญาตัวคุณเนี่ยจะสามารถใช้สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของตัวเองอ่ะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ อันนี้หมายถึงพวกสมุนไพรอาหารเสริม ครีมสมุนไพรยาสมุนไพรอาหารเสริมในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะมีความสนใจในเรื่องยาสมุนไพร อาหารเสริมยาสมุนไพร สุขภาพของคุณเนี่ยจะพลิกฟื้นกลับมาแข็งแรงขึ้นท่านที่ทำงานเป็นทหาร ท่านที่ทำงานเป็นทหาร ตำรวจ ข้าราชการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะมีความสดใสเหมือนพระอาทิตย์ในยามเช้ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สภาพร่างกายของคุณนะแข็งแรงดีขึ้นคุณจะแบ่งเวลาไปออกกำลังกายมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเซ็กการมีเซ็ก อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเซ็กการมีเซ็ก ความรักของคุณเร่าร้อนค่ะคุณจะมีความรักที่ เร่าร้อนตัวคุณเนี่ยจะมีความรักที่เร่าร้อน คุณจะสมหวังในความรัก คุณจะมีโอกาส อาจจะได้ไปต่างประเทศหรือได้ไปเที่ยวเมืองนอกนะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ อาจจะได้ไปเที่ยวเมืองนอกได้ไปเที่ยวต่างประเทศน่ะความรักของคุณจะสุขสมหวังค่ะจะมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรักของคุณค่ะ ปัญหาสุขภาพยังเป็นปัญหาหนักใจของคุณนะแต่ดวงความรักของคุณแจ่มใส สาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่าย มีเกณฑ์ได้เนื้อคู่หล่อสวย สาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสดนะคะมีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจคนหน้าตาหล่อถูกใจคนหน้าตาสวยถูกใจอันนี้เป็นไพ่นายทหารนะท่านที่เป็นทหารตำรวจก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา ท่านจะทำงานเก็บเงินได้ ท่านจะสามารถทำงานเก็บเงินได้ทำงานหาเงินใช้หนี้ได้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวกโจรออนไลน์มิจฉาชีพออนไลน์โจรออนไลน์มิจฉาชีพออนไลน์ที่จะเข้ามาหลอกท่านที่เลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขเนี่ยบอกได้เลยท่านจะเครียดมากเพราะว่าแมวป่วยสุนัขป่วยมีเกณฑ์น่ะอาจจะได้แบบเสียเงินน่ะพาสุนัขพาแมวไปหาหมอสุนัขป่วยแมวป่วย สุนัขไม่สบายแมวไม่สบายมีความทุกข์ใจอย่างมากจะเครียดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงไม่สบายสุนัขหมาแมวนกหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาเพื่อหวังหลอกลวงทรัพย์สินเงินทองจากท่าน ตัวท่านน่ะ ตัวท่านจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาหาท่านน่ะเพราะหวังหลอกลวงทรัพย์สินเงินทอง มันจะมีคนที่เข้ามาหาท่านน่ะเพราะเขาหวังหลอกลวงในทรัพย์สินเงินทองจากท่านซึ่งตัวท่านเองก็เกิดความทุกข์ใจอย่างมาก มาดูกันต่อนะคะ ได้ไพ่ล็อกสตาร์ ในเดือนมิถุนายนท่านจะได้ไปงานศพของคนที่รู้จัก ท่านจะสมหวังในความรัก ท่านจะสมหวังในความรัก จะมีบางท่านเนี่ยมีดวง จะมีบางท่านมีดวงจะได้ซื้อ รถใหม่ มีดวงจะได้ซื้อรถคันใหม่ จะได้ซื้อรถคันใหม่ ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงาน มีเกณฑ์อะที่ว่าทางราชการอะอาจจะมอบถ้วยรางวัลให้ อาจจะมอบรางวัลอะไรให้ อาจจะมอบโล่ มีดวงที่จะได้ถ้วยรางวัล ได้โล่รางวัล อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลพนักงานดีเด่นอะไรสักอย่าง การงานของท่านเนี่ยจะเจริญก้าวหน้าด้วยดีค่ะ มีเกณฑ์ซื้อรถ มีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่ มีดวงจะได้ไปเที่ยวทะเล มีดวงจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแม่น้ำ ได้ไปว่ายน้ำออกกำลังกาย ความรักก็สมหวัง ท่านจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรัก ในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ท่านน่ะจะได้เงินก้อนโตนะ มีดวงที่จะได้เงินก้อนโต ในบางท่านอาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้าน ในบางท่านอาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายที่ดิน ขายบ้าน ถูกหวย มีดวงที่จะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้าน ขายที่ดินหรือถูกหวย มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแม่น้ำ ได้ไปเที่ยวน้ำตก ได้ไปออกเดทกับคนรัก ในบางท่านเนี่ยมีดวงที่จะ จัดงานแต่งงาน ในบางท่านที่คบหาดูใจกับคนรักมานานหลายปี ในบางท่านน่ะที่คบหาดูใจกับคนรักมาหลายปีก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการจัดงานวิวาห์การแต่งงาน จะมีเรื่องของการแต่งงานงานวิวาห์เข้ามาค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านรอคอยมานานแล้วก็ได้นะ เพราะว่าไพ่โอเคเลยอ่ะ จะเกี่ยวกับการได้มรดก ในบางคนน่ะ อาจจะได้ไปงานศพญาติที่ตาย มีเกณฑ์ได้มรดกจากคนตาย มีดวงได้มรดกจากคนตาย ได้ไปงานศพญาติที่ตายเนี่ย บางคนน่ะอาจจะได้มรดกแบบฟุกๆ ในบางท่านน่ะอาจจะได้มรดกจากคนตายแบบฟุกๆ ในบางคนถูกหวย ในบางท่าน ชาวราศีธนูบางท่านน่ะอาจจะถูกหวยได้เงินเยอะอ่ะ บางคนก็อาจได้มรดก บางคนอาจจะขายที่ดินได้เงินก้อนโต บางคนอาจจะขายคอนโดได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์การตั้งครรภ์เข้ามานะ ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ในเดือนมิถุนายนนี้มีดวงเกี่ยวกับการได้ไปงานศพการตั้งครรภ์ท่านจะฝันเห็นเทวดา ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะฝันเห็นเทวดา ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เอาเลขจากความฝันนะไปซื้อหวย เช่นฝันเห็นมังกรก็79 ฝันเห็นพญานาค ฝันเห็น ปราสาทราชวัง ในเดือนมิถุนายนเนี่ยท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยว จะได้ไปเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ อาจจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้ง วัดเก่าๆในอยุธยา ได้ไปเที่ยวเมืองโบราณ แถวแถวล้านนาล้านช้าง มีดวงจะได้ไปทำบุญในวัดเก่าแก่ จะได้ไปทำบุญในวัดเก่าๆ ได้ไปเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ท่านจะได้ท่องเที่ยวนะ ท่านจะได้ท่องเที่ยว อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีคนคิดร้าย มีคนอิจฉาริษยา ท่านจะต้องระมัดระวัง คนคิดร้าย คนอิจฉาริษยา มีคนแอบดู อาจจะเป็นเพื่อนบ้านอิจฉา เพื่อนบ้านขี้อิจฉาแอบดู โจร เพื่อนบ้านขี้อิจฉาก็ได้ เป็นโจรก็ได้ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ท่านมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยว ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับ อาจจะมีเรื่องบางอย่างทำให้ท่านน่ะเครียดหรือวิตกกังวล แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงการได้ไป ดูคาบาเล่ ได้ไปดูมายากล ได้ไปดูมายากล ได้ไปดูคาบาเล่ ได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปดูโรงหนังอะไรประมาณเนี้ย อาจจะหมายถึงการได้ไปเที่ยวงานเทศกาลก็ได้นะคะ เรามาดูสรุปกันนะคะ เดี๋ยว Goodbye to the old, hello to the new ช่วงที่ผ่านมานี่คุณย่ำแย่มาก Children Affirmation โรคซึมเศร้า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การงานของคุณน่ะย่ำแย่มาก ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยย่ำแย่มาก ในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาธุรกิจการงานของคุณน่ะมันย่ำแย่มาก ทำให้คุณเนี่ยมีความทุกข์ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง ทุกข์ใจมาก มีความทุกข์ในเรื่องการงาน ความรักเนี่ย เจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องความรัก เจ็บช้ำในเรื่องความรัก สิ่งนี้มันจะเริ่มต้น ครั้งใหม่ได้นะ Goodbye to the old, hello to the new ลาก่อนอดีตที่เจ็บช้ำ Goodbye to the old ลาก่อนอดีต Hello สวัสดีอนาคตที่กำลังจะมาถึง ให้คุณน่ะบอกลาอดีต แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไพ่พลายผีเสื้อบอกว่าให้คุณน่ะบอกลาอดีตที่เจ็บช้ำแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลง ให้คุณน่ะบอกลาอดีตที่เจ็บช้ำและเริ่มต้นครั้งใหม่ ในอนาคตที่จะมาถึงเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อายุน้อยกว่า จากคนที่อายุน้อยกว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเนี่ย Children เนี่ยหมายถึง จะได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่า เพื่อนที่อายุน้อยกว่าแฟนที่อายุน้อยกว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่าลูกค้าที่อายุน้อยกว่าแฟนเด็กเพื่อน ลูกสาวลูกชาย น้องสาวน้องชายน้องสาวน้องชายเพื่อนคนรู้จัก ญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่าการงานของคุณเนี่ยจะได้รับการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุน ความรักผิดหวังขาดทุนแต่คุณจะได้เริ่มต้นครั้งใหม่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลืมอดีตที่เจ็บช้ำแล้วก็เริ่มต้นครั้งใหม่ ในปีนี้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะหมดเงินไปเยอะลงทุนไปเยอะแล้วก็ขาดทุนแต่หลังจากนี้มันจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูโชคดีในเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ